ฉันชื่อนางเตือนใจมีสง่าอายุเจ็ดสิบสามปี เป็นโรคไตมาประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภา
ครับ
ที่รู้ว่าเป็น จะรักษาโรงพยาบาลแล้วก็กินยาโรงพยาบาลตลอดมาแต่ตอนนี้มันหลังมันบวม
ครับ
มันเริ่มบวมตัวบวม
ครับ
เผอิญแม่ค้าขายปลาเขาไม่แนะนำ เขาบอกว่าพี่ชายเขากินไปชุดหนึ่งไอยาเนี่ยเขาดีขึ้น
ครับ
เราก็เลยอยากลองดูก็ลองดูลองลองซื้อมากิน
ครับผม
พอซื้อมากินได้ น้ำว่านหนึ่งขวดก็รู้สึกมันจะดีขึ้น
ครับผม
ไอ้ที่บวมก็ยุบลงไป
ครับ
แต่มันยังไม่ได้ทั้งหายนะแต่ก็ยังบวมก็ แต่ไอ้นูติก้าเนี่ยกินแล้วก็ นึกถ่ายเธอดี
ครับ
อ่า
แล้วก็หลับดีขึ้นไหมครับ
ก็หลับหลับดีหลับ
ตัวเบาขึ้น
อ่าตัวเบาขึ้น
ครับผม ครับ ก็ตรงนี้ครับผมนี่ก็คือตัวน้ำว่านนะครับโทษนะ เดี๋ยวจะถ่ายซูมไปดูใกล้ๆสองตัวนี้คือน้ำว่านนูซิก้า
อืม อืม
กับผสมโกจิเบอร์รี่นะครับแล้วก็ตัวนูซิก้าครับ
อืมอืม
ตัวนี้ก็คือคุณป้าได้ใช้มาอยู่แล้วสองขวดที่สองนะครับ
อืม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 
ครับผม หลังจากที่มีคนมาแนะนำก็ลองดื่มดูนะครับ
อืมลองดู
ครับผม
แต่ว่าพี่ชายกินชุดเดียวดีขึ้น
ครับ ครับผม
ก็จะฟอกไตเราก็จะลองดู
ครับผม ครับ ทีนี้ก็คือคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมถ้าได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ
อืม
สนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวน้ำว่านนูซิก้า แล้วก็ตัวนูซิก้านะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างที่ผมให้ไว้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ครับ วันนี้พบกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ